ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับตั้มมี่เช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมการผสมเกสรนะครับ ต้นโชคเก้าชั้นนะครับ วันนี้นะครับได้ฤกษ์งามยามดีก็คือได้มีเกสรตัวเมียนะครับ ที่ได้จากต้นหน้าวัวใบกำมะหยี่ต้นนี้นะครับผม และทีนี้นะครับพอดีข้างๆเราก็จะมีเกสรตัวผู้จากต้นโชคเก้าชั้นต้นดำต้นนี้นะครับผม ผมก็จะเอามาป้ายผสมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าเกสรตัวเมียนะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาต ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ จะเห็นเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นน้ำหวานที่เอาไว้พวกล่อพวกแมลงนะครับ ให้มาตอมนะครับ แมลงหลังจากที่ไปตอมเกสรตัวผู้นะครับ เขาก็จะมาตอมเกสรตัวเมียนะครับ เขาจะติดเท้าของแมลงมานะครับ มันก็จะได้รับการผสมนะครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้ โชคเก้าชั้นนะครับ เกสร ของต้นดำต้นนี้นะครับ ต้นโชคเก้าชั้นดำต้นนี้นะครับ เข้ามาผสมนะครับ เนื่องจากมันมีแค่ต้นเดียวนะครับ ที่พร้อมต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ต้นอื่นยังไม่พร้อมนะครับ ที่ยังเหลือเกสรก็คือละอองตรงนี้นะครับ ละอองเกสรนะครับ ตัวนี้ก็คือเกสรเพศผู้นะครับ หลังจากที่เพศเมียนะครับ หมดลงนะครับ เกสรเพศผู้ก็จะผุดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ บางท่านก็จะใช้วิธีการลูดเกสรเพศผู้นะครับ ใช้มือนะครับ ลูดเอาเกสร นะครับละอองเกสรนะครับ มาป้ายมาลูดต่อตรงนี้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะใช้วิธีการ ซับ เอาน้ำหวานออกก่อนนะครับ ซับเอาน้ำหวานจาก ต้นแม่ ออกก่อนนะครับ บางท่านก็ไม่ซับนะครับ แต่อันนี้ผมลองซับออกเฉยๆนะครับ เพื่อการติดจะดีขึ้นนะครับ เกสรเพศผู้เพศเมียนะครับ เขาจะค่อยๆไล่ขึ้นจนถึงสุดฝักนะครับ เขาจะค่อยๆไล่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้พู่กันนะครับ พู่กันนะครับ คนอ่อนๆนะครับ มาป้ายเอาเกสร เพศผู้แบบนี้นะครับ เกสรเขาก็จะติด ปลายพู่กันมา มันเป็นละอองเล็กๆนะครับ ค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นเราก็มาป้าย บริเวณที่ เราซับเอาน้ำหวานออกเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาป้าย บริเวณที่มีน้ำหวานนะครับ อันนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับ พู่กันใช้เล็กๆอ่อนๆกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ป้าย เอาเยอะๆเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอติด ฝักอย่างเดียวนะครับ ถ้าเขาติดเขาจะเป็นเมล็ดแบบนี้นะครับ เป็นฝักที่แบบนูนๆกลมๆอวบๆแบบนี้นะครับ ฝักจะค่อยๆขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าฝักเล็กอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เริ่มฝ่อก็คือเขาไม่ติดนะครับ เขาติดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวตุ่มที่ได้รับการผสมมันก็จะ ผุดขึ้นมาอ้วนๆอวบๆแบบนี้นะครับ เป็นเมล็ดเขียวๆแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมลองผสมข้ามพันธุ์ดูนะครับ ก็คือมาผสมกับหน้าวัวใบกำมะหยี่นะครับ ไม่รู้ว่าต้นเขาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับทีนี้ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเกสรสมบูรณ์แบบนี้ก็มีโอกาสติดค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ติดฝักนะครับ อาจจะได้เป็นพันธุ์ใหม่ๆนะครับ มาให้ชมกันนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องรอนะครับ อันนี้ผมก็ ลองผสมครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม ระหว่างโชคเก้าชั้นดำด่างกับหน้าวัวกำมะหยี่หน้าวัวใบกำมะหยี่นะครับ ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ก็วันนี้มาผสม เกสรนะครับ ข้ามพันธุ์ข้ามต้นกันแบบนี้เลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามันติดฝักก็อาจจะนานหน่อยนะครับ ประมาณ 9 เดือน 8-9 เดือนเลยนะครับ ถึงจะสุกนะครับสำหรับฝักของ ตระกูล anthurium ตระกูลโชคเก้าชั้น ตระกูลหน้าวัวใบแบบนี้นะครับผม ก็ถือฝักนานนะครับ แต่ถ้าได้ฝักมาแล้วก็ให้ลูกค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นร้อยๆเลยนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ